สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 3 ธันวาพวกเราจะไปสแกราชกันนะคะ ดูบรรยากาศดิ
ตอนนี้เราขึ้นรถกันแล้วนะครับกำลัง
มุ่งหน้าไปสแกราช
ใช่ครับ
นครราชสีมา น่าหนุกมากครับโอ้โห
ตอนนี้เราถึงสระบุรีแล้วนะครับยังเหลืออีกยาวไกลระยะทางวันนี้ ไปถึงก็คงอีกนานครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้เราอยู่ปั๊มน้ำมัน
เราทำอะไรคะ
แถวสระบุรี เราเขาให้พัก
เอ้ยรถจะถอยค่ะ
เขาพักให้เข้าห้องน้ำค่ะ
ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
อยากถึงค่ายเร็วๆแล้วค่ะ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นค่ะ
เดี๋ยวอีกสักพักเราเจอกันนะครับรอถึงค่ายก่อน
เย้
ตอนนี้นะครับเราก็ถึงหน้าสถานีวิจัยสิ่งแวดล้อมสแกราชแล้วนะครับกำลังเข้าอยู่นะครับ ก็คงจะอีกขึ้นเขาอยู่นะครับ อีกสักพักหนึ่งนะครับ
แล้วพบกับเรา Navigator ครับ
ตอนนี้เราก็ถึงกันแล้วนะครับสแกราช ก็เดี๋ยวรองานจรเดินป่านะครับอีกสักพักนะครับ ตอนนี้ไปทำพิธีเปิดก่อนนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ที่สแกราชเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้กำลังกิน อาหารเที่ยงกันราดหน้าครับราดหน้า
อร่อยไหมอร่อยไหมครับ
อูมาเมะครับ
เดี๋ยวรออีกสักพักนะครับ เราจะไปเดินป่ากัน
เดี๋ยวเจอกันอีกทีครับ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานีวิจัยสิ่งแวดล้อมสแกราชนะครับ ก็สวยงามเหมือนกันนะครับ พื้นที่ กว้างใหญ่มาก อยู่ในป่าเขาครับ
ตอนนี้นะครับเรากำลังทำ <laughs> มัดย้อมอยู่นะครับ กำลังมัดผ้าอยู่และมัดเสร็จปุ๊บ ก็จะเอาไป แต้มสีแล้วจะออกมาเป็นลายนะครับ
เป็นการพับแบบสามเหลี่ยมนะครับ เราจะไม่ทำแบบที่เขาสอนครับเราไม่ทำเราแหวกแนวนะครับโอเคนะครับ
วันนี้เราพามาเยี่ยมเรา มาย้อมสีผ้า เรามาย้อมการมัดแบบนี้ แล้วก็สีแต้ม
มีเป็นแสนอันมึงก็ล้วงเอาดิเป็ด มึงบังกูหยิบไม่ได้ พวกนายบังเราเราหยิบไม่ได้
คุณบังตอนไหน
เธอเราเล่นมั่งดิ
เป็นไงบ้างครับผ้าสวยไหมสวยไหมเป็นไงล่ะฝีมือฝีมือ
ตอนนี้เราก็ทำเสร็จกันแล้วนะครับ นี่คือผลงานของเพื่อนๆนะครับ
หนึ่งสองอึ๊บค่ะ
แก้ม มึงจะเด็กยังไง กูจะเล่นสูงกัน มึงห่อมันต่ำมึงก็ห่อขายกขาขึ้นมาสิ ตอนนี้นะครับเรากำลังเดินไปชมนกกันนะครับ เดี๋ยว จะหาวิวให้ดูนะครับ
ตอนนี้ดูนกกันอยู่นะครับ
ตามไป
เดินอยู่ครับกำลังเดินกันอยู่ไกลเหลือเกิน เริ่มเหนื่อยแล้วเริ่มเหนื่อย ตอนนี้นะครับเรากำลังส่องนกอยู่นะครับตอนนี้เห็นนกแค่ 2-3 ครั้งเองครับ
ตอนนี้นะครับเราก็ดูนกกันเสร็จแล้วนะครับ ก็เห็นนกกันบ้างเล็กน้อยนะครับ อาจจะไม่เยอะเพราะว่าเสียงดังกันนะครับ ส่วนเดี๋ยวตอนนี้นะครับเราจะดูดาวกันนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้เราจะมาดูไก่กันนะครับ ก็เดี๋ยว รอดูกัน ตอนนี้นะครับเราอยู่ท้ายกลุ่มเลยครับ เนื่องจากเดินช้ากว่าเพื่อนแล้วก็ดูนกเยอะกว่าเพื่อนครับ ก็เหนื่อยหน่อยนะครับ <laughs> แล้วก็ถ่ายรูปกันเยอะมาก ก็เดินช้าเหนื่อยหน่อย เหนื่อยมากเลย นี่คือบ้านของเรานะครับ บ้านมีอันจะกินนะครับ ชื่อบ้าน ตอนนี้นะครับก็อยู่ในห้องแล้วนะครับ ก็ มีภาพหายไปบางส่วนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เนื่องจากมันไม่ค่อยดีครับ ตอนนี้สภาพในห้องนะครับ สภาพในห้อง แต่ละคนนี่ เหลือกางเกงตัวเดียวครับ
เก็บไว้ก่อน อาหัดอีครับ ผมฮือไฮ ฮือ ฮือเฮมฮือเฮม ไม่จะโกหกนะเนี่ยแต่เนี้ย หอนที่หาย หอน ตอนนี้ฮานี้คืออาหาร ชั้นป.5 อ่าน หูโรงเรียนเหตุฮาบุญฮา เฮ้ยครูสอนคณิตศาสตร์ เปลี่ยนเป็นห้องสุคุณได้ไหม ขอกระดาษทดได้ไหม ดีวะ ผม วิว วอน วิวา วิ วะ วอ วอว วัด วะ วง วี วงเวียน เว วัง วังเวียน
ร้องว่าแข่งบอแข่งบอแข่งบอ ข่าวบอข่าวบอข่าวบอ ข่าวโพดข่าวโพดข่าวโพดนี่หนีแห้งหนีแห้งหนีแห้ง ออยออย พร้อมนะคะพร้อม จำได้ไหมว่าเพลงหมายอะไร ทดสอบแม่ค้าขายอะไรคะ
แข่งบอแข่งบอแข่งบอ ข่าวบอข่าวบอ
ข่าวโพดข่าวโพดข่าวโพด เอ้ย
ตอนนี้นะครับ เราก็จะไปดูดาวกันครับ ตอนนี้เวลา
กล้องปีวะเนี่ยกล้องใครอะ
สองทุ่มสี่สิบห้านะครับ จะไปดูดาวกัน ครับผม ดูบรรยากาศครับกำลังเดินทางไปแล้วตอนนี้
มืดมากครับตอนนี้ มืดมาก
ซึ่งก็เหนื่อยมากครับวันนี้ง่วงนอน คงไม่รู้ดูดาวแล้วหลับไปเลยหรือเปล่าครับ ก็เดี๋ยวเจอกันครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงสถานที่ดูแมลงครับ ซึ่งดูแมลงเสร็จเราก็จะดูดาวนะครับ จะดูแมลงตอนนี้ครับ เป็นธรรมชาติมากที่แมลงจะตามหาแสงไฟเพื่อจะเอาชีวิตอยู่รอดครับ
นี่นะครับคือผีเสื้อแล้วก็แมลงกลางคืนนะครับ ที่มาเกาะ ตามผ้าใบนะครับ ที่เขาเตรียมไว้ให้นะครับ สวยไหมครับแต่ละตัว เดี๋ยวเอารูปภาพแทรกลงให้นะครับ ตัวนี้ครับ สวยไหมครับสวยไหม เยอะเลยเยอะเลย
นี่ไงกูเจอนี่ไงตัวเนี้ย
แมงปอก็มีนะครับ
ตัวนี้แหละ โมจุ๊บไข่นะ เพิ่งหยิบออก
ก็ตอนนี้นะครับดูดาวกันเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมีภาพให้ดูนะครับ ก็รอก่อนนะครับ ก็คืนนี้ก็วันนี้ก็หมดเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ
สวัสดีครับวันนี้ผม จะไปดู ไก่ฟ้าพญาลอ ตอนนี้เป็นเวลา แป๊บหนึ่ง ตี 5:57.29 วินาที
ปีนี้ก็มึงใช่ปะเรียกรวมตอนประมาณ6 โมง
พร้อมจะไปกันหรือยัง ซึ่งไม่ได้นอนมาแล้วตั้งแต่เมื่อคืนบ๊ายบาย
ครับตอนนี้นะครับเราก็กำลังเดินทางครับด้วยรถกำลังเดินทางไปดูไก่ฟ้าพญาลอครับ ก็อีกสักครู่จะได้พบกันกับไก่ฟ้าพญาลอนะครับก็ดูบรรยากาศไปพลางๆก่อนแล้วกันครับ
นั่งรถอยู่นะครับตอนนี้
ทำไมรถเขาดีอ่ะ NY ย่อมาจากอะไร Y W I D
ตอนนี้ครับก็ถึงจุดที่ต้องดูไก่กันแล้วไก่ฟ้าพญาลอนะครับแต่ตอนนี้ต้อง มารวมพลเพื่อ ศึกษาความรู้เกี่ยวกับไก่ครับเนี่ย
นิ่งๆอย่ามายุกยิกยุกยิกก็กลัวต้องใช้แฟลช ใช้ได้ครับแฟลชใช้ได้ได้ ปีปีกเห็นไหมสีทองเห็นไหมสีเหลืองอ่ะ นั่นแหละ นี่
ตอนนี้นะครับเรากำลังไปอ่างเก็บน้ำกันนะครับ เพื่อไปดูน้ำนะครับดูไก่กันไปแล้ว
ไป ต้นน้ำ
ต้นน้ำต้นน้ำพูดผิดครับ
เมื่อกี้เราเจอ
เดี๋ยวรอสักพักนะครับ
เจอ
นี่ก็คือต้นน้ำของป่านะครับ สวยไหมครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังไปเดินป่ากันนะครับ ก็เดี๋ยวจะถ่ายวิดีโอให้ดูนะครับ
นี่ชื่อว่าเปล้านะนี่ว่าเปล้า เปล้าสระเอปอปลาลอลิงสระอาไม่โทเปล้าใหญ่นี่ เปล่า อันนี้ก็มีประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นใบดอกผลรากแก่นโอ้โหมีประโยชน์ทั้งหมดเลยลูกสัตว์เลี้ยงลูกนมก็มีกระรอก
เลี้ยงผา
เลี้ยงผา
ค้างคาว
อะไรอีกค้างคาว
หมาใน
หมาหมาหรือ
มีหมาป่า
หมาจิ้งจอกอะเนาะ
หมูป่า
หมูป่านี่คือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ต้นนี้คือต้นคอแลนคอแลนหรือลิ้นจี่ป่าที่ลุงบอกว่า เอาผลมัน ผลคล้ายๆกับลิ้นจี่มันต้องช่วงฤดูร้อนนะครับมันจะออกผลช่วงฤดูร้อน นี่นะครับหมักแงว คนอีสานเรียกว่าหมักแงวหรือมะแงวนะครับ
นี่คืออะไรคะ
อันนี้จะให้เชลชวนชิมมาใครจะชิม มีคนชิมเอาอมให้อม เคี้ยวเคี้ยวอมอม อันนี้ก็คือสมุนไพร ที่มีชื่อว่าอ้อยสามสวน
อ้อยน้องหวาน
เฮ้ยหวานอยู่หวานอยู่
หวานไหมหวานไหม
เอาคืนไป
ไม้ตัวนี้ คนไทยหรือคนหลาย ๆ ชาติเชื่อว่า เป็นต้นไม้ที่มี เขาเรียกว่าเป็นต้นไม้แห่งความเชื่อในต้นไม้ใหญ่ๆมันจะมีอะไรนะ
นางตะเคียน
จะมีถ้าต้นตะเคียนก็จะมีนางไม้มีนางตะเคียนมีแม่ย่านางเห็นไหมเวลาจะตัดเขาต้องทำพิธีครับวงปีนั่นเองก็เอาแว่นส่องขยายดูวงปีว่าต้นไม้ที่วัดนั้นมันวงปีมันสักเท่าไหร่นะครับเอายกตัวอย่างอย่างเช่นไม้ที่นี่นี่คือการดูวงปี อันนี้มันจะเห็นชัดวงปีไงลูกวงปี
มันนับยังไงครับ
นับก็คือ
ไอ้วงเล็กๆ
วงเล็กๆก็คือ1 ปี2 ปี3 ปีไล่มาเรื่อยๆมันก็เป็นวงเป็นวงเห็นไหม
อุโมงค์ต้นไม้ครับ
ล้างไว้ไร้สาระ
นี่นะนี่นะ
นี่ก็คือจอมปลวกหรือรังปลวกนั่นเอง
เขาบอกว่ามีนางพญาข้างใน
ใช่ ในปลวกหนึ่งรังเนี่ยมันจะมีนางพญาอยู่ข้างใน
ประมาณ1 ถึง 2 ตัว
ใช่หนึ่ง
แล้วมึงกินทำไมวะ
ลบหลู่เอาดู
<laughs>
เอาดีจริงครับ
ตอนนี้เข้าป่าแล้วนะครับ ตอนนี้
แล้วมาเดินป่าเดินป่า
เข้าป่าแล้ว อุ้ย
นี่คือต้นไทรที่มันเกิดครั้งแรกมันไปเกิดบนต้นไม้อื่นก่อน แล้วก็มีรากค่อยๆย้อยห้อยลงมาพอถึงพื้นดิน รากมันก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น จากหลายๆรากติดกันกลายเป็นลำต้น
สวัสดีครับ วันนี้ผมมาเป็นไกด์นะครับ นี่แมงมุมที่คุณเห็นนะครับ คือแมงมุมพันธุ์โซมาเนียนะครับ มาจากประเทศฟิลิปปินส์นะครับ อยู่ที่ประเทศไทยเมื่อตอนพศ 2348 นะครับ ตัวนี้ใครเป็นคนเอาเข้ามานะจิม
โรเบิร์ตไอน์สไตน์ครับ ตอนที่เขาตายไป ต้นไม้ครับต้นใหญ่มาก
กลัว จะอะไรฉันก็ไม่กลัวเท่าแมงมุมแล้วตอนนี้
กำลังเดินอยู่นะครับตอนนี้ โอ้ยเหนื่อยมากไกลเหลือเกิน ตอนนี้นะครับออกจากป่าดิบแล้งแล้วกำลังเข้าสู่ป่าเต็มลังนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็เดินมาได้2 กิโลแล้วนะครับ ตอนนี้
เหวอเหมือนเหวอ
โอ้ยเหนื่อยมากครับ
ชาบูชาบูเฮอาบูจูบะกะบาบู ชาบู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 
ตอนนี้นะครับกำลังเดินอยู่ในป่าเต็มลังนะครับ บรรยากาศสวยมากเลยครับ ตอนนี้ ตอนนี้นะครับก็ใกล้ถึงจุดหมายแล้วนะครับ ดูในป่านี้ครับหญ้าขึ้นเต็มเลยครับ ก็สวยงามไปอีกแบบนะครับ ก็ใกล้ถึงจุดหมายแล้วอีกนิดเดียวนะครับ เดินลำบากมากเลยครับ ดูวิวนะครับ เอาละครับตอนนี้เราก็มาถึงจุดกลางป่านะครับ จุดพักนะครับ นี่นักวิ่งเลยนะครับ เนี่ย
อยากวิ่งวิบากวะวิ่งในป่า
โหล้มทีนี่ก็
โหหน้าแหก
<laughs> ทางมันขรุขระมากเลยครับ ถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ ถึงแล้ว
เย้ได้กินข้าว
ลาดด้วยได้ไงหมูลาด
โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันตอนประกวดเจนกับทาซานนะครับเดี๋ยวแป๊บ
ห้อง3ค่ะ
สวยหล่อค่ะ
เช็คด้วยค่ะ
ไม่
ส้ม
ตอนนี้ยืนให้จังหวะนะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆลองดูนิดนึงนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับรวมทั้ง
ห้อง3ค่ะ inner มาเต็มค่ะ
ตอนนี้นะครับก็ เดินป่าเสร็จแล้วนะครับ ก็กำลังกลับมาเตรียมตัวเพื่อที่จะกลับบ้านนะครับ ก็อีกสักพักหนึ่งก็จะไปขึ้นรถกลับบ้านนะครับ
สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาถึงตอนจบแล้วเนาะต่อไปก็จะเป็นการประกาศรางวัล การทำผ้ามัดย้อมเมื่อวานตอนนี้พวกเราก็มานั่งเล่นกันเราเวลาประกาศ
ดีไม่เป็นหรอ
มารอกันนะ
ทั้งหมดนี้จะเป็นของรางวัลชมเชยนะครับตบมือให้กับผ้าทั้งทุกผืนเลยนะครับขอบคุณมากครับโอเคครับ
ข้างนี้ก็เสร็จการพิธีไปเรียบร้อยแล้วนะห้องเราได้ตั้ง3คนแล้วก็คราวนี้ก็กลับบ้านกันแล้วบ๊ายบาย
ครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายทางกลับให้ดูนะครับ ตอนนี้ก็กำลังกลับกันนะครับ
นาด ใช่ปะนาราพงศ์คือใครพอด เอาไปปะ
อุกกาบาตชนโลก
เราวิดีโอถ่ายแล้ว
สุพรรณษาไอ้อาร์ตอยู่ไหนอะ อาร์ตดำอยู่ไหนวะ ชื่ออะไรวะกิติพัฒน์ ได้ คู่รักคู่นรก
วิดีโอ
ยังไม่เห็นหน้าเลย
บ๊ายบายสแกร่า
บ๊ายบายกันหน่อยกลับแล้วกลับแล้ว
เซลฟี่บ๊ายบาย
ตอนนี้เราก็พักกันอยู่ที่ปั๊มนะครับ ก็จอดอยู่ที่จุดพักรถนะครับตอนนี้
สวัสดีค่ะ ตอนนี้พวกเราก็ถึงที่โรงเรียนกันแล้วนะคะ จากที่เราไปเข้าค่ายสแกล่าจำนวน2 วัน 1 คืนนะคะ วันที่ 3-4 ธันวาคม ตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะคณะอาจารย์ที่ทำให้เกิดค่ายนี้ขึ้นมานะคะ พวกเราก็ได้ประสบการณ์ดีๆนะ แล้วก็ได้มิตรภาพหรือว่าได้อยู่กับเพื่อน ปีสุดท้ายแล้วที่เราจะได้อยู่ที่นี่ก็ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ